สวัสดีค่ะ พวกเรา Around the Dale แม่ฝน
พี่ก้าและ
และ วันนี้เราจะมาทำอะไรคะ
เอามาเรื่อยๆอันนี้
รีวิวอันนี้ก็
รีวิว
อันนี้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 
คือ เป็ด <laughs> นี่ก็คือเป็ด
ไม่ใช่
ห่าน
ไม่ใช่
หงส์
ไม่ใช่
อะไรอะ
มันเป็นนก flamingo ค่ะ
นกฟลามิงโก้
สีชมพูด้วย
มันคือห่วงยางนกฟลามิงโก้นะคะ และตอนนี้เราอยู่กันที่เอวารีสอร์ท
อยู่ที่เกาะช้างค่ะ
เราก็เลยจะนำห่วงนกฟลามิงโก้เนี่ยไปเล่นในสระว่ายน้ำกันนะคะ แต่ก่อนอื่นเราต้องแกะดูก่อนว่ามันหน้าตาเป็นยังไงเนี่ย เอ้ยพี่ก้าไปซื้อมาจากไหนคะ
ได้มาจากไหน
พี่ก้านะคะ ซื้อจากร้าน Adele Shop นะคะ
ร้านอะไรนะลูก
อาตัวต่อตัวตายเอง
อ๋อเขาบอกว่าร้าน Adele Shop เดลขายเองนะคะ
สนใจสินค้านะคะ ก็ไปสั่งซื้อกันได้ที่ Line ID Adele Shop หรือว่า Facebook Fanpage Adele Shop นะคะ ส่วนใครที่ไม่มี Line ไม่มี Facebook เนี่ย ก็สามารถโทรกันไปได้ที่เบอร์ที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะคะ เบอร์อะไรก็ไม่รู้แม่ฝนจำไม่ได้แต่ขึ้นไว้ตรงนี้นะคะ แล้วเท่าไหร่อะคะ
อันนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ 300 บาท เดี๋ยวมาคิดค่าส่งนะ
300 บาท
ใช่ ถูกมากๆ
ซื้อมาจากไหน300 บาท ฉันเคยเห็นมัน600แล้วเว้ย
300 บาท
หลอกลวงหรือเปล่า ของมีรูไหม
300 บาทที่ร้าน Adele Shop ค่ะน้องๆ
เราเล่นนะคะ เราขายไม่เอากำไรกันเลยนะคะ ซื้อมาเท่าไหร่ก็ขายเท่านั้น กำไรที่ได้จากของเล่นทุกชิ้นในร้าน Adele Shop นะคะ ก็จะเป็นทุนการศึกษาของน้องเดลค่ะ อุ้ย
เปิดออกมาค่ะมีอะไรอ่ะ
ไอ้ย
อันนี้มันจะเป็นอะไหล่สำรองแบบว่าเวลาตรงไหนรั่วนะคะ แล้วเขาจะมีกาวแล้วก็มีเนื้อยางมาให้
เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยดีอ่ะเฮ้ย
ใครจะเป่าอ่ะ
อุ้ยอุ้ย อุ้ยนกกัดปาก
พี่ก็กัดปาก กัดหัวหนูได้ไหม
เดี๋ยวเราขอเวลาไปเป่ากันสักครู่นะคะ
กันก่อน
แม่ฝนจะต้องประเดิมเป็นคนแรกเพราะแม่ฝนไม่อยากหลับน้ำลายคนอื่นนะคะ
ไม่ฝน เต็มปากเลย เรามีทีมงานให้มาช่วยเป่าค่ะ ขอเชิญพี่ดิวค่ะ แล้ว
วันนี้ป้าปาใดเขาไม่อยู่นะคะ
อยู่นู่นครับ
อยู่นี่ค่ะ
เห็นไหมโดนขังอยู่ข้างนอก
โดนในประเทศไม่ให้เข้ามา
โอ้ยพี่เป่ากี่วันเนี่ย
เสร็จแล้วเป่ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ กับนกฟลามิงโก้ส่วนแม่ฝนเองก็เปลี่ยนชุดมาเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะ เดี๋ยวเราจะไปไหนกันคะน้องเดล
จะไปยกอามาอามานะจ๊ะ
<laughs> เดี๋ยวเราจะไปเอานกฟลามิงโก้ลงสระว่ายน้ำหรือไม่ก็ลงทะเลเลยนะคะเพราะว่าที่พักของเราเนี่ยอยู่ติดทะเล โอ้ยเดี๋ยวซนเหลือเกิน เราไปขี่นกกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปค่ะ ตามไปดูเล
โอ้ยจะไม่ว่า
ย โอ้ ตอนนี้แม่ฝนกับน้องเดลก็ได้นำนกฟลามิงโก้ลงสระว่ายน้ำเรียบร้อยแล้วดูน้องเดลนี่นะคะ นี่เกาะแน่นเลย สบายไหมคะ อ้าว ให้น้องเดลหมุน
แม่มาเลย
เอาเดี๋ยวเดลออกหน่อยก็เดี๋ยวเดลเกาะเองอะ ถ้าแม่นั่งด้วยน้องเดลจะร่วงไหมหนึ่งสอง เป็นห่วงยางที่เล่นได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เดี๋ยวเดลก็เล่นได้แม่ก็เล่นได้ แต่ถ้าใครเล่นคนเดียวก็สามารถเล่นแบบนี้ได้ค่ะ นี่ อย่างไงวันนี้เดี๋ยวแม่ฝนกับน้องเดลก็ขอตัวไปเล่นห่วงยางนก flamingo กันก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย เดี๋ยวเดลอย่าลืมอะไรบอกก่อน อย่าลืมกด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะ
ต่อด้วยนะ เราไปโรงหมา ต่อ